ช่วงวัตถุมงคลประจำวันนี้นี่ ถือเป็นไฮไลท์ โบราณ คำว่าไฮไลท์โบราณก็คือ เป็นวัตถุมงคลที่สร้างชื่อ ชนิดหนึ่งเลย แล้วก็มีอยู่ใน รายการมันตระสยามแต่นานแล้ว และที่สำคัญคือหมดไปนานแล้วด้วย ก็คือมีดเทพศาสตราปราบไพรี อันนี้นะ แต่ดูก่อนนะดูก่อนนะเนี่ยมีดเทพศาสตราปราบไพรี แต่เนื้อมีดเทพศาสตราจริงมันจะต้องเป็นเนื้อนวะนะ แต่อันนี้นี่ที่ทุกคนเห็นมันเนื้อเหลืองๆเนี่ยมันเนื้อเหลืองๆคือมันเป็นเนื้อเดียวกับจีเจาะบลาเค้กก็คือเนื้อทองสัตตะโลหะ
ใช่ อาจารย์ ใครที่สนใจจีเจาะตอนนี้ไม่ต้องหานะ
เนื้อทองสัตตะโลหะเนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือเอามาทำจีเจาะบลาเค้ก
ค่ะ
กับลูกสะกดขุนแผนสะกดทับแค่นั้นเอง
อืม
สองอย่าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเอามาทำเนี่ยมีดนี่
แต่น่าจะด้ามใหญ่กว่าไหมอาจารย์ ใหญ่กว่าไหมหรือเท่ากันเท่ากันเหรอ
ได้ใหญ่เท่ากัน ทำพร้อมกันเท่ากันแต่นี่เนื้อทองสัตตะโลหะ
อ๋อ
มี90เล่มถึงไหมที่หมวยนับเมื่อกี้นี้
สว่างกว่า ใช่ใช่ค่ะ 90เล่ม
มี90เล่ม อันนี้ก็คือถ้าเกิดใครจริงๆแล้วเนี่ยการทำมีดหมอเนี่ยมีดหมอที่ทำยากที่สุดคือมีดหมอทองคำ ก็คือทองสัตตะโลหะเนี่ย ถือเป็นมีดชั้นสูงที่ทำยากมาก แล้วก็ส่วนผสมชนวนมวลสารเนี่ยค่อนข้างละเอียด แล้วก็มีวิธีการทำที่พิสดาร
ค่ะ
เหมือนกับการทำลูกอมมีดกสิทธิ์ยังไงอย่างนั้นเลย เพราะฉะนั้นมีดหมอที่เป็นเนื้อทองสัตตะโลหะเนี่ยถือเป็นสุดยอดมีด
ค่ะ
ที่มันมีไม่เยอะเพราะว่าชนวนมันมีน้อย
อืม
แล้วเราก็ไม่ได้ใส่ชนวนอะไรเพิ่มลงไปก็คือเป็นเนื้อทองสัตตะโลหะเลยมี90เล่ม
ครับ
เท่านั้นนะ
ค่ะ
อยากรู้อะไรอีก
พุทธคุณเลยค่ะอาจารย์เพราะว่าบางคนคือเราออกตั้งแต่แรกๆแล้ว
มี ดเทศศาสตราปราบไพรีนี่พุทธคุณก็คือปราบอ่ะ มีดเนี่ยตอนเสกฟ้าผ่านะที่คุณตีเขาเขียวๆอ่ะ
อ่าใช่ใช่ไอ้
ถ้าใครเคยดูเทป
เทปแรกเลยที่เราออก
เทปแรกๆอ่ะตอนเสกนี่ฟ้าผ่านะ
ใช่
แต่ไม่รู้ยังมีวิดีโออยู่ป่ะนะ
มี
มีค่ะมีค่ะ
มีไหม
เราต้องไปดูตอนเทปของเหรียญ
มีค่ะ
มีดเทศศาสตราปราบ
มีเทพสัตตา
ใช่มันจะเป็นเหรียญ
ไพรี นี่ไงเดี๋ยวให้แจ็ค
อันนี้มันเสพพร้อมกับเหรียญที่โกใช่ไหมอาจารย์
ใช่เสกพร้อม
ใช่
อ่า
กับลิจี้โกและเนื้อนี้ก็มีด้วยนะ
อ่า
ทำพร้อมกันทีเดียวเลย
แต่ว่าเนื้อเนี่ยตอนที่เราอาจารย์ออกครั้งแรกคือเนื้อ
ไม่มีไม่ได้เช่า
ไม่ใช่เป็นเนื้อนวะตอนแรกๆ
เนื้อนวะเป็นเนื้อชนวนเนื้อนวะชนวน
แล้วเป็น แล้วก็หายากหมดไปแล้วจากร้านไปแล้ว
หมดไปแล้วแล้วก็ราคาแพงด้วย
อ่าใช่
ทุกวันนี้ราคาแพงมาก
ใช่
แล้วก็อันเนี้ยมี90เล่มแต่เป็นเนื้อทองสัตตะโลหะ
ครับ
ปัจจุบันนี้จีเจ้าบลาเคนี่แพงโคตร
ตัวเป็นหมื่นอ่ะหลายหมื่นอ่ะ
ลูกสะกด
หกหลักแล้วตอนนี้หกหลักเป็นแสนแล้ว
ก็โคตรแพง
อืม
ถูกต้องค่ะ
ทุกอย่างที่เป็นเนื้อทองสัตตะโลหะ
รู้สะกดรู้สะกดที่หายากสุด
แพงหมด
หายากสุด
ลูกสะกดนี้น้อยกว่าเพื่อนเพราะมันใหญ่
ใช่ มันใหญ่ใหญ่มาก
มันเปลือง
ใช่
เนื้อ
เปลืองสตะมาก
แล้วก็รองลงมาที่มีเยอะก็คือ หลวงพ่อเงิน
หลวงพ่อเงิน
หลวงพ่อเงินนั่นแหละ
อืม
ที่ทำเป็นเนื้อทองสัตตะโลหะ
ครับ
แต่อันนั้นก็คือยังมีส่วนผสมนะ
อืม
แต่อันเนี้ยคือเพียวเพียวเลย
เพียวเลย
ยังไม่มีเลขยังไม่มีเลขไม่มีโค้ดไม่กล้าตอกเพราะว่ามีดเทพสัตตาปราบไพรีตอกแล้วมันหักหลายเล่มมาก
อ๋อ
อันนี้ก็เลยไม่กล้าตอก ก็เลยตอนนี้เลขที่เห็นนี่ยังไม่มีเลขไม่มีโค้ดไม่มีอะไรใช่ไหม
แล้วจะมีไหมคะอาจารย์เลขกับโค้ด
ก็นี่ไงถ้าตอกแล้วมันจะแตกไหมเนื้อนี่มันแตกนะ
น่าจะแตกอ่ะอาจารย์
อย่าแตกอย่าตอกเลยแต่เพราะมันมีแค่นี้แหละ
เพราะว่าเก่ามากด้วย
90เล่ม
เนี่ยเดี๋ยวให้ดูเลยมีแค่เนี้ยค่ะ
มีแค่เนี้ยเนี่ย
ไม่มีมากกว่านี้แล้วแน่นอน
มีแค่เนี้ยแหละค่ะ
ไม่มีมีแค่เนี้ยมีถุงเนี้ยถุงเดียว
และสมาชิกบางท่านที่บอกว่าโดนคุณไสยไหมคุณแม่โดนมนต์ดำไหม
เอาเลย
ไม่ต้องมาปรึกษาถึงอาจารย์แขกแค่มีดเทพสัตตาปราบไพรีเอาเข้าบ้านหรือกรีดรอบสถานที่ที่เรานอนถ้าเราเข้าป่ากรีดสถานที่เรานอนก็ปลอดภัยแล้วค่ะ
เนี่ย อันนี้คือเนื้อที่ให้เช่าอยู่
เนนวะ
ก่อนหน้านี้นะว่าโลหะ
นวมหาชนวน
เห็นไหมหนูบอกแล้วเละ
เหมือนกัน เหมือนกันเท่ากัน
เท่ากันเหรอ
เท่ากันเลยพวกทำพร้อมกันไม่เท่ากันได้ไง
อ้าวอันนั้นมันสว่างกว่ามั่ง
เนี่ยเท่ากัน
อืม
แต่อันเนี้ยพอตอกก็มันเป็นแบบนี้ไงก็เลยไม่ตอก เนี่ย
โอ้ยแตกจริงเลยเฮ้ย
เอาหักไง
ขนาดเป็นเนื้อนี่มันยังแตกเลยเนี่ยยังแตกหักเลยพอตอกเลขตอกโค้ด
อาจารย์มีสมาชิกธรรมดาธรรมดาชื่อพาชัยก็ถามว่าเนื้อไหนดีกว่ากันอาจารย์
เนื้อนี้
เนื้อทองคำมีไหมคะอาจารย์
ไม่มีเนี่ยคือทองคำนะเนี่ยเนื้อทองสัตตโลหะเนี่ยเป็นเนื้อที่ใส่ทองคำ
ก็
พาชัยถามว่ามีดเทพสตาร์เนี่ยเนื้อไหนสูงสุดของอาจารย์ตอนเนี้ย
มาก
อันนี้แหละ
เนี่ย เนื้อเนี่ยสูงสุดแล้ว
อืม
ไม่มีสูงกว่าเนื้อนี้นะเพราะทำแค่2เนื้อ
คือเนื้อนี้ดีกว่าเนื้อนวมหาชนวนใช่ไหมอาจารย์แรงกว่า
เนื้อนี้ดีกว่าเยอะ
อืม
ไม่งั้นจะทำเนื้อนี้แค่90เล่มเพราะมันไม่มี
อืม
เนื้อนี้ดีกว่าเยอะแล้วเนี่ยถือเป็นแต่ใจก็อยากตอกเลขนะ
ครับ
อย่าเลยอาจารย์
แต่มันจะถ้าแตกนี่เจ๊งเลยนะคือ
ถ้าแตกถ้าตอนนี้มีแค่
90 ปีให้
ใช่
90จะตอกแตกนี่เละเลยอาจารย์
ถ้าตอกโค้ดตอกเลขเข้าไปกูว่าแตกเพราะว่าเนื้อมันกรอบมันเป็นคล้ายๆมีดคลาสสิกอ่ะ
ใช่
แล้วมันก็มันหลายปีด้วยนะอาจารย์
ก็ตอนที่มันหลอมอ่ะบางเล่มอ่ะพอว่ามันไม่ได้ทรงเขาก็เจียพอเจียปุ๊บมันก็หักเลยเพราะมันกรอบ
หักเลยอาจารย์
หักเลยเพราะมันกรอบ
แค่เจียยังหักเหรอ
ใช่ครั้นี้ก็ตอกก็เลยไม่กล้าก็เลย
โอ้อาจารย์แค่เจียยังตอกจะไปเหลือเหรอ
อาจารย์แล้วมีหลวงพ่ออะไรเสกมั่งนอกจากพ่อท่านเขียว
อันนี้พิธีเดียว
โอ้ก็มาพิธีเดียวกันเลย
กันหมดเลยใช่ไหม
ใช่
เสกพร้อมกันทีเดียว
อาจารย์อ๋อ
อืม
มีรูปด้วยนี่ใช่ไหม
มีค่ะมีค่ะ
เดี๋ยวให้แจ็คขึ้นรูปเสกให้ดู ให้แจ็คขึ้นรูปตอนเสก อันนี้มี90เล่ม
แล้วก็รวมถึงไหว้ครูล่าสุดด้วยใช่ไหมอาจารย์อยู่รวมกับไหว้ครูล่าสุดไหม
สำนักเราใช่ไหมใช่อยู่บนคือตั้งแต่นั้นมาก็อยู่บนสำนักมาตลอดอยู่บนสำนักมาตลอด
ใช่ถูกต้อง
อันนี้นี่
มีแค่90 เล่ม
มี 90เล่ม
เนื้อทองสัตตะโลหะจ้า
เอาก็เอาไม่เอาก็ช่าง
ใช้คาถาเดียวกันมาอาจารย์
โอ้โห
ฮะ
คาถา
เหมือนกัน
อืม
น่ากลัวมาก
เอาก็เอาไม่เอาก็ช่าง
คำพูดคำนี้น่ากลัวมาก
บอกเลยเอาก็เอาไม่เอาก็ช่างไม่เอาก็เก็บกลับเหมือนเดิมเล่มละ 5,000
โอ้ย
เอาก็เอาไม่เอา
ไม่แต่ต้อง
ไม่แรงนะ
ก็ช่าง
เข้าใจนะ5,000นี่ไม่แรงนะเพราะตอนเนี้ย
จีจ้อ
ถ้าเป็นเนื้อ
เป็นแสนแล้วอ่ะ
ถ้าเป็นเนื้อไม่ใช่เทพสตาร์ถ้าเป็นเนื้อนวมหาชนวนเนี่ยเนื้อชนวนของอาจารย์ตอนเนี้ย
3,000 แล้วถูก
3,000 แล้วนะ
เมื่อกี้หมดแล้วเมื่อกี้
70 90
90
85กูเก็บ5เล่ม
โอ้โห
โอ้ย
85อัน
ตัดจอกันให้เห็น
เดี๋ยวกูไปเลี่ยมทองแล้วเพชรก่อน
สามารถเช่าณ ตอนนี้ได้เลยนะคะเช่าได้ทุกเพจนะตอนนี้หมด85เล่มถือว่าจบนะเพราะเป่าไม่มีกักไว้ให้นะคะ
ถือว่าเลิก
ครับ
เดี๋ยวกูเก็บไว้ก่อน5เล่มนะ
โอเคเพราะว่าณตอนเนี้ย
โอ้โหอาจารย์จริงเลยเว้ยเฮ้ย
โอ้อาจารย์ ณตอนเนี้ยเป็นเนื้อนวะธรรมดาที่เคยเช่าเคยออกจำหน่ายก่อนหน้านี้ก็เล่มละ
เรารีบไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอยู่แล้ว
3,000 แล้วนี่เป็นเนื้อทองสัตตะเป็น
ใช่
เนื้อทองสัตตโลหะเนื้อเดียวกับจีจ้าเลย
เนื้อเดียวกับ จีเจาะเลย
เนื้อเดียวกับจีจ้าเลย
ที่สมาชิกถามหาเยอะมากเนื้อเดียวจีเจาะและให้เป่าตามเยอะมากและเป่าตามให้ไม่ได้
อืม
สมาชิกที่สนใจไม่ต้องถึงขั้นจีเจาะอันเนี้ยได้2อย่าง
อาจารย์ครับผมถามนิดนึงเนื้อสัตตโลหะมีคุณพิเศษยังไงในตัวเนื้อครับเอาแค่เนื้อสัตตโลหะคุณพิเศษของเนื้อ
หนุนดวง
มันดี ดีในเรื่องหนุนดวง
ไม่แพ้ลูกอมเมฆสิทธิ์วัดอนงเลย
โอ้แปลว่าอันนี้ก็คือทั้งปราบแล้วก็หนุนดวงตัวเองด้วยโอ
ใช่ ครบเล้ย
ท้าวเวสด้วยค่ะอาจารย์ท้าวเวสเกี่ยวกับ
ใช่ท้าวเวสสุวรรณโชคลาภ
โชคลาภเรื่องเงินทองธนบดี
อืม อาที่อาจารย์เห็นข้างๆนี่ไงอาจารย์ท้าวเวส
อาทิตย์ที่แล้ว
อืม
เดี๋ยวเนี่ยถ้าหลังจากอาทิตย์นี้ไปเนี่ยหลังจากเทปนี้ออกไปไม่มีใครเช่ากูเก็บแล้ว
เก็บ เพราะเหลือแค่เนี้ยแหละค่ะอาจารย์
มีเท่านั้นแหละ
เหลือแค่เนี้ย
คือท้าวเวสใช่ไหมที่อาจารย์จะเก็บหรือว่าทั้งสองอย่างเลย
ใช่ทั้งสองอย่างนี่แหละให้เวลาแค่อาทิตย์ชนอาทิตย์เนี่ยอาทิตย์หน้าอาทิตย์เท่าไหร่
อืม
นั่นแหละอีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะให้เวลานับจากวันที่อัดรายการเนี่ย7 วัน
เจ็บป่ะเหรอ
7 วัน
โอเค
พอแล้ว
ได้
ให้วันจันทร์หน้าอีกวันหนึ่งเป็น8 วันอ่ะ พอแล้ว
เทปเพิ่งออกอาจารย์
นับจะออกรายการสิอาจารย์
นับจากวันเนี้ย
ออกอากาศ YouTube ออกวัน
เอา ใช่
วันหนึ่งไงก็ให้มึงดู
อาทิตย์
YouTube วันหนึ่ง
วันเดียวโอ้โห
โอ้โห
คือว่าง่ายๆคืออะไรายการครั้งหน้าเก็บ
วันหนึ่ง ใช่รายการข้างหน้าคือไม่เหลือแล้ว
ไลฟ์วันไหนเก็บ
ใช่แล้ววันไหนก็คือเคลียร์กลับมาเลย
โอ้โห แรง แปลว่าหวงจริง
ของจริงของจริง
อัน มีเทพสัตตานะเดี๋ยวปอจะบอกคุณให้อีกครั้งหนึ่งก็จะเกี่ยวเรื่องปราบและเรื่องหนุนดวงเนื้อทองสัตตะโลหะก็เกี่ยวเรื่องหนุนดวง
มึงนอนในป่านะมึง
ครับ
ถ
ดวงมึงไว้ไดู้เลย
กต้อง
ในที่มึงนอนอ่ะ
สัตว์ร้ายไม่เข้ามาแน่นอน
อันนี้มีประสบการณ์ขนาดมีดธรรมดานะ เบียงโกไสอุทยานแห่งชาติเบียงโกไส
คือเนื้อชนวนใช่ไหมที่อาจารย์ไปวงครั้งอ่ะอืม
เนื้อชนวนลูกน้องเข้าไปมันมีต้นตะเคียนใหญ่อยู่2ต้นในป่าใครนอนก็โดน
ใช่ค่ะ
ครับ
กูบอกว่าได้มึงเอามีดในกรีดเลยเขาเอามีดในกรีดไม่เคยเจอเลย
อืม
โอนค่ามีดมาแล้วนะคะตอนนี้
แต่ โอ้โหแต่เนื้อนี่แรงกว่า
โอ้แน่นอนแน่นอน
โอนมาแล้ว
แน่นอนแน่นอน
อาจารย์เป็นคนเช่าแล้วโอนแล้วด้วย
โอนแล้วด้วย
ชิบหาย
ไม่รู้ มีไม่รู้กูเอาขึ้นไปก่อน 5 เล่มเดี๋ยวหมด
อันนี้พี่เอกส่งลงโอนมาแล้วสดๆร้อนๆ
ไม่รู้กูเอาขึ้นไปแล้ว5เล่ม
งั้นก็ใครสนใจนะครับต้องรีบนิดนึงครับ
มีทั้งหมด
85แล้ว
85เล่ม
85
85แล้ว
เล่มละ 5,000
ตอนนี้มีแค่85เล่มนะครับเล่มละ 5,000 นะครับ
เช่าก็เช่าไม่เช่าก็เช่า
มีเทพสัตตาปราบไพรีเนื้อสัตตโลหะนะครับอาจารย์ทำก็แค่90เล่มใช่ไหม
ตอนทำน่ะตั้งใจให้ได้108แต่มันคือมาเท่านี้
ต้องออกจริง แต่มันทำได้แค่90ใช่ไหมเพราะว่าอาจารย์บอกแค่เจียก็
แค่นี้ก็คือแค่นี้ไม่มีแล้ว
เพราะตอนแรกเจียก็แตกเจียก็แตกใช่ไหม
ใช่ ตอนสั่งอ่ะสั่งทำ108เล่มแต่มันได้กลับมาแค่นี้ตอนมันแต่งมันบอกว่าหัก
แล้วมีเทพสไตล์มีเนื้ออื่นนอกจากนี้ไหมไม่มีแล้วใช่ไหมอาจารย์
มี2เนื้อเนี่ยมีเนื้อนั่นกับเนื้อเนี่ย
หมดแล้ว โอเค
ไม่มีแล้ว
โอเคครับ
ก็อันนี้ก็เท่ากับ85เล่ม
ใช่
ครับ
เล่มละ
เล่มละ 5,000
ครับ
5,000 มีเวลาเช่า8วัน8 วันเท่านั้นบอกเลยว่าถ้าท่านไม่เท่าในขนาดนี้
เน้นจริงๆเลย
เหมือนไหมทีวีเล็กนะ8 วันเท่านั้นไอ้มวยผลละเลยนะ8 วันเท่านั้นก็คือหลังจากนี้ก็คือ